อยวันก็ได้ละ
หนอ
ใช่ ให้ครบร้อยวันเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ
ขุงขิงเขาชอบมักจะ save ศูนย์ win อะ
ขอบคุณค่ะพี่แน็กป่านไม่ทันค่ะ รับ รับไม่ได้
ปาดไม่ทันคืออะไรคะ
ป่านไม่ทันป่านไม่ทัน
คนที่ปาดควรจะเป็นหนู <laughs> พี่นาสีประเทศ แบบนั้นเขาไม่เรียกปาด หนูได้กุหลาบหนึ่งดอกสุดยอดมาก
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้ว
รักไปช้ำไป
แค่หมดจนหัวใจ
หัวใจเซเวสองดอกขอบคุณค่ะ
มาหลอกให้หา
Thank you Rose ชีวิตขอขอพี่ลูปปี้บอก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ลิพี่
นี่จะถูกหวยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฮ่าสีสีคุณพี่อิ๋วคุณพี่โมจิพี่แพรรี
อุ้ยเดี๋ยวต้องขอบคุณก่อนนะคะ
่
ขอบคุณเด็กชายพี่ซันค่ะเด็กชายพี่หญิงเด็กชายพี่เพีย
ไม่ใช่ค่ะพี่โรสพี่แน็กตั้งใจค่ะ
เด็กชายพี่บ้านพักผ่อนเด็กชายพี่แน็กค่ะเด็กชายพี่ลูกชิ้นเด็กชายพี่ขวัญเด็กชายพี่มอค่าเด็กชายพี่ธีระเดชเด็กชายพี่ สารค่ะ
ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ นี่นี่พี่พี่แน็กค่ะเริ่มใหม่ค่ะพี่แน็กหนูให้โอกาส ตอนนี้สามแล้วนะคะสามเก้าสามเก้าสามเก้าทุกคน
เราเชื่อว่าเอ็ม วีพีฝั่งเราอ่ะ
จิตใจลงด้วยอะไรทุกคน
เราเชื่อว่าเอ็มวีพีฝั่งเราไม่ยอมหรอก
พี่ซันคะใจดีหน่อยนะคะเบาๆนะคะฝั่งนั้นทุกคน แวะเข้ามา tap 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 ได้นะคะพี่โรส tap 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 พี่ลูฟี่ tap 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 พี่ชาน่า tap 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 พี่ชาลี tap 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 พี่แพรรี่ tap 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 พี่แอมพี่ทำหน้า
จะไม่ใบ้หวยแล้วนะคะจะไม่ใบ้หวยแล้วนะคะ
tap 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 พี่โรสขอบคุณค่ะมหัศจรรย์หนึ่ง ขอบคุณค่ะพี่ชาลีขอบคุณค่ะพี่ชาลีเก่งมากพี่ชาลีหนึ่งเก้าเก้า
นี่สิหนู
ขอบคุณค่ะเอ็ม วี พี หนึ่งเก้าเก้า แว่นตามหัศจรรย์ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆทุกคนตอนนี้เราแปดร้อยแล้วแปดร้อยแล้วแปดร้อยแล้วคูณสองตอนนี้แต้มคูณสองแต้มคูณสองทุกคนฝั่งนั้นใจดีกับหนูหน่อยพี่ปีเตอร์แพนพี่ชาลีสู้ๆพี่ชาลีสู้ๆพี่ปีเตอร์แพนสู้ๆพี่ชาลีพี่ชาลีค่ะพี่ชาลี
น้องอย่าไปยอมค่ะ น้องอย่าไปยอมค่ะ โอ๊ยพี่สัน
โอ้ตื่นเลยตื่นเลยกาแฟมหัศจรรย์จริงๆทุกคนทุกคนทุกคน
พี่สัน ฝั่งนี้มีใครยิงมีใครยิงคะ
อันดับหนึ่งมาแล้วอันดับหนึ่งมาแล้ว
โอ้ยไม่อยากจะมัน
ทุกคนถึงคิวของเราแล้วทุกคน
ขอจงขอจงชีวิตขอจงชีวิตอย่าให้เสียวินเลยค่ะอย่าให้เสียวินเลยค่ะ
สีวินแสนอร่อยพี่โรสขอบคุณค่ะ พี่ชาลีพี่ชาลี
ขอร้องค่ะ
พี่ชาลี
ขอร้องค่ะขอร้องค่ะ
พี่ชาลีอย่าแผ่ว
ขอร้องค่ะ
ตอนนี้เขาจะถึงเราแล้วพี่ชาลี
ขอร้องค่ะ
เรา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 จะแพ้เขาแล้ว
ขอร้อง ช่วยกันช่วยกันแถบๆก็ได้ค่ะ save win ให้ด้วยได้ไหมคะ
เกณฑ์เพื่อนมา tap ค่ะทุกคน
โอ๊ย
แชร์มีเพื่อนแชร์ให้เพื่อนตอนนี้โอ้โห เห็นไหมแชร์หนูแค่สิบแชร์แชร์เพื่อนมา tap ค่ะทุกคนบอกว่าตื่นมา tap ก่อนแล้วก็ค่อยไปนอนวิ่ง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 อันนี้เท่อะอันนี้เท่อะ หอยทากจอมเพ้อ
ทุกคนยังไงดีทุกคนเติมเงินไม่ทันเหรอ
หนูไม่ได้เพ้อ พี่แน็กค่ะแชร์ให้เพื่อนแชร์ให้เพื่อนพี่แน็กค่ะแล้วก็แชร์ให้เพื่อนเข้ามา
เขาผมก็สีเต็มเลยอ่ะ
tap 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 tap
คูณสองคูณสองคูณสองแล้ว ค่ะคูณสองแล้วค่ะ
พี่เตอร์พี่ปีเตอร์แพนขอบคุณค่ะ
คูณสองแล้วค่ะ อย่าไปยอมค่ะอย่าไปยอมอย่าไปยอม
พี่ตัวเล็กพี่ปีเตอร์แพนชวน the gang มา tap แล้วค่ะ tap tap ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังเหลืออีกสามนาทีนะ
อย่าไปยอมค่ะทุกคน
ถ้าตอนนี้กดแชร์ปุ๊บ ทุกคนสูสีแล้วพี่แพรลี่
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะขอบคุณยิ่งยิ่งค่ะ
พี่แพรลี่ขอบคุณค่ะ พี่ชาลี พี่ชาลี
พี่แพนค่ะ
พี่ชาลี
ขอบคุณเด็กชายพี่โอค่ะขอบคุณเด็กชายพี่โอ ทุกคนเก่งมาก
พี่ชาลีโอ้โห พี่ชาลีแล้วมันเหลืออีกตั้งสองนาทีนะคะสุดยอด
มันเก่งมาก เก่งมาก ทุกคนอย่ายอมค่ะทุกคนอย่ายอมค่ะ
อุ้ยอันนี้อะไร
ขอบคุณ
อันนี้น่ารัก ขอบคุณค่ะ
ศึกนี้
พี่ชาลีสู้สู้พี่ชาลีสู้สู้พี่แพรรี่สู้สู้พี่ชาลีพี่ชาลีพี่ปิยชัยใจเย็นๆพี่ปิยชัยใจเย็นๆพี่ชาลีสู้สู้พี่ชาลีสู้สู้
ศึกนี้เราต้องชนะนะคะ ศึกนี้เราต้องชนะค่ะเราต้องชนะฝั่งหนูได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อย่านะ
เอ็ม วี พีเอ็ม วี พี สู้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 ตอนนี้สองพันสี่ตอนนั้นสามพันห้าอุ้ยพี่เล็ก
อุ้ยขอบคุณ
พี่ซันพี่ปิยชัยมาแรงนะพี่พี่ชาลีสู้สู้
ค่ะ
พี่แพรรี่บอกเรียนหมด แชร์แชร์ให้เพื่อนกดแชร์ให้เพื่อนกด
ขอบคุณค่ะ
repost กด repost ปุ๊บเพื่อนเพื่อนจะเข้ามาแล้วเพื่อนจะช่วยเรา
เพื่อนมาไม่ทันเพื่อนนอนแล้วเพื่อนนอนแล้วเพื่อนนอนแล้วเพื่อนมาไม่ทันหรอก
คุณคิงถึงกับร้องโอ้โหอ่ะ
เพื่อนมาไม่ทัน เพื่อนนอนแล้ว
อายบอแมนไผที่เขาน่ะใจร้ายอายพูดจริงๆนางบ่ได้คิดตัว
เออ เออ
เพราะตาไม่ยายเจอก็ยิงเข้าหัว พี่ปิยชัย S O N ใจเย็นๆใจเย็นๆหนึ่งนาทีทุกคนใจเย็นๆพี่แพรรี่มีนวมไหมคะ
ลูกหวยก็ทำไมกันจะหมด ทุกคนเรามีนวมไหมคะ
พี่แพรรี่ พี่เน็ก
ทุกคนเรามีนวมไหมคะ
พี่เน็ก พี่ชาลีค่ะ พี่ชาลีปอเจ็ดนายชาลี
ทุกคน
ฉันนั้นเอง
ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ค่ะทุกคน ยังไงก็ได้ขอให้เซวินได้ไหมคะ
ฉันนั้น มีฉันรู้ไหมว่าฉันได้อ่าน รับรองว่าเธอจะชอบมันฉันจะบอกความรู้สึกที่ซ่อนมาหนึ่งนาทีสิบสามวินาทีทุกคนใครยังไม่ tap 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 ทุกคนศึกนี้ศึกนี้เราจะแพ้ไม่ได้นะดู ทุกคนศึกนี้มันเป็นการแข่งขันระหว่างเอ็ม
ทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมากค่ะทุกคนเก่งมากค่ะ
วี พีซ้ายและ เอ็ม วี พี ขวาขอบคุณค่ะที่กด tap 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 ศึก เอ็ม วี พี ซ้ายและ เอ็ม วี พี ขวาทุกคน tap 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 เป็นศึกระหว่าง เอ็ม วี พี นะคะตอนนี้เริ่มขึ้นแล้ว
เก่งมากทุกคนเก่งมาก
tap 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 tap
ทุกคนเก่งมากค่ะ
เอาหนูก็อยากได้หนูอยากได้ วิกตอเรียก็อยากได้ อะไรก็อยากได้ ตุ๊กตาก็อยากได้ โอ๊ยช่วยซื้อให้หนูหน่อยสิ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สามสิบวิ สามสิบวิเฮ้ยเรามีนวมเรามีนวมเรามีนวม
สามสิบวินาทีอุ้ยฝั่งนี้เขามีนัวมาก
เรามีนวมเราทำยังไงต่อเราจะไปยังไงต่อ
พี่ซันใจเย็น
ขอบคุณเด็กชายพี่บอยค่ะ
ๆอ่ะสิบห้าวินาที
ขอบคุณเด็กชายพี่ซันค่ะ
กดรัวๆเลยค่ะ
อย่ายอมอย่ายอมค่ะ
ตอนนี้สิบวินาทีสิบเก้าแปดเจ็ดหกเร็วสี่สามสอง
อย่ายอมอย่ายอม
โอ้ย